สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวอาเซียนดราม่ารสชาติอาหารลาวกับเขมรแย่กว่าไทยมาก เกิดดราม่าสนั่นโลกโซเชียลเมื่ออังเคิลโรเจอร์นักสแตนด์อัพคอมเมดี้และยูทูบเบอร์ชื่อดัง ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 8 ล้านคนจากการทำคอนเทนต์วิจารณ์เชฟทำอาหารเอเชีย ในช่วงหนึ่งของรายการผู้ร่วมรายการได้ถามเขาว่า รู้สึกอย่างไรกับอาหารของแต่ละประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งบางช่วงเขาก็ได้ตอบว่ารสชาติอาหารลาวและอาหารเขมรแย่กว่าอาหารไทยมาก สำหรับอังเคิลโรเจอร์เป็นชาวมาเลเซียที่ไปอาศัยอยู่ในประเทศอังกฤษ เคยทำคอนเทนต์วิจารณ์การทำข้าวผัดของเชฟชาวอังกฤษ ซึ่งมียอดวิว 28 ล้านครั้งกลายเป็นคลิปไวรัลที่ทำให้คนรู้จักเขาไปทั่วโลก จากช่อง YouTube UncleRoger ก็มีชาวอาเซียนได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวลาวท่านแรกครับ อาหารลาวเป็นวัฒนธรรมประจำชาติลาวมันอาจจะไม่ถูกปากคนชาติอื่น ถึงแม้ยูทูบเบอร์คนนี้จะเป็นคนมาเลเซียแต่ก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอังกฤษ อาจจะไม่คุ้นเคยกับรสชาติอาหารอาเซียนถึงได้พูดออกมาอย่างนี้ ท่านต่อไปครับ คนลาวทุกคนภาคภูมิใจกับอาหารลาว การที่ยูทูบเบอร์คนนี้พูดเหมือนดูถูกและไม่ให้เกียรติ คุณควรจะพูดว่าฉันชอบอาหารไทยมากกว่าอาหารลาว ไม่น่าจะใช้คำว่าอาหารลาวรสชาติแย่กว่าอาหารไทย ท่านต่อไปครับ เป็นถึงยูทูบเบอร์ชื่อดังที่มีผู้ติดตามมากกว่า 8 ล้านคนแต่ไม่มีวิจารณญาณในการนำเสนอ ถ้าฉันบอกว่าอาหารมาเลเซียรสชาติห่วยแตกบ้างล่ะ คุณจะรู้สึกอย่างไร หรือว่าไม่รู้สึกเพราะคุณกินหญ้า จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ยูทูบเบอร์ที่ทำคอนเทนต์แบบนี้ไม่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นหรอก ใครจะได้รับผลกระทบยังไงฉันไม่สนขอแค่ได้ยอดวิวยอดไลค์มากๆก็พอ อาหารมาเลเซียรสชาติก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกัน อย่ามัวแต่พูดดูถูกคนอื่น ทัศนคติของชาวกัมพูชาท่านแรกครับ ยูทูบเบอร์คนนี้ไร้ซึ่งรสนิยม อาหารเขมรโด่งดังไปทั่วโลกชาวต่างชาติที่ได้ลองกินส่วนมากทุกคนจะบอกว่ารสชาติดี คุณคงเป็นหนึ่งในล้านคนที่ได้กินอาหารเขมรแล้วบอกว่ารสชาติแย่กว่าอาหารไทย ท่านต่อไปครับ ถ้าอาหารเขมรรสชาติแย่อาหารไทยก็ต้องแย่เหมือนกัน เพราะอาหารเขมรกับอาหารไทยทั้งวัตถุดิบและกรรมวิธีในการปรุงก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก หรืออาหารไทยบางอย่างก็ดัดแปลงไปจากอาหารเขมร ท่านต่อไปครับ คุณคงไม่ได้ดูรายการทีวีของสหรัฐอเมริกา เมื่อเร็วๆนี้ก็มีเจ้าของร้านอาหารเขมรในสหรัฐอเมริกาถูกเชิญให้ไปโชว์อาหารในรายการ พิธีกรและผู้ร่วมรายการพอได้ชิมอาหารเขมรแล้วถึงกับร้องว้าว จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า อาหารเขมรถูกเผยแพร่และได้รับการยอมรับไปทั่วโลก คงมีแต่ยูทูบเบอร์คนนี้เท่านั้นที่ตาบอดลิ้นสัมผัสไร้รสนิยม อาหารไทยก็ดัดแปลงไปจากอาหารเขมรของต้นตำรับมันจะแย่กว่าได้ไงพูดไม่คิด ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านแรกครับ อาหารลาวกับอาหารเขมรค่อนข้างจะมีกลิ่นแรงรสสัมผัสไม่ละมุนลิ้น รสชาติก็แล้วแต่คนชอบแต่ฉันไม่ชอบ ส่วนอาหารไทยคงจะเปรียบเทียบไม่ได้เพราะไปไกลระดับโลกพอๆกับอาหารเวียดนาม ท่านต่อไปครับ มันก็เป็นอย่างที่ยูทูบเบอร์คนนี้พูดเพราะอาหารไทยมีชื่อเสียงดังไปทั่วโลก วัตถุดิบและกรรมวิธีในการปรุงอาหารไทยค่อนข้างจะสลับซับซ้อนและปราณีตมากกว่าอาหารลาวและอาหารเขมร ไม่แปลกที่จะมีรสชาติดีกว่า ท่านต่อไปครับ ถามหน่อยอาหารลาวและอาหารเขมรมีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไหม หรืออาหารชนิดใดชนิดหนึ่งที่เป็น signature บ่งบอกความเป็นชาติ เช่นเวียดนามมีเฝอและไทยแลนด์มีผัดไทยต้มยำกุ้ง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า อาหารลาวอาจจะมีส้มตำแต่ก็ไม่ชัดเจน ส่วนอาหารเขมรมีอะไรนึกไม่ออก หรือจะเป็นแมงป่องทอดแมงมุมทอดแหล่งโปรตีนชั้นดีของคนเขมร บอกตรงๆอาหารของทั้งสองชาตินี้ไม่มีอะไรโดดเด่น ทัศนคติของชาวฟิลิปปินส์ท่านแรกครับ เอาตรงๆนะฉันไม่รู้เลยว่าอาหารลาวกับอาหารกัมพูชามีหน้าตาและรสชาติเป็นยังไง รู้จักแต่อาหารไทยเพราะค่อนข้างจะมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ก็คงจริงที่อาหารไทยรสชาติดีกว่าอาหารลาวและอาหารกัมพูชา ท่านต่อไปครับ อาหารไทยยกระดับเป็นอาหารนานาชาติไปแล้วคงเอามาเปรียบเทียบกับอาหารลาวและอาหารกัมพูชาไม่ได้ ในกรุงมะนิลาคุณสามารถหาร้านอาหารไทยได้ไม่ยาก แต่ร้านอาหารลาวและร้านอาหารกัมพูชาเกิดมาก็ไม่เคยเห็น ท่านต่อไปครับ เคยไปเที่ยวทั้ง3ประเทศไทยแลนด์ลาวและกัมพูชา ได้กินอาหารท้องถิ่นของทั้ง3ประเทศ ก็สรุปตามยูทูบเบอร์คนนี้พูดนั่นแหละอาหารไทยดีกว่าเยอะทั้งรูปลักษณ์กลิ่นสีและรสชาติ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า มันก็ไม่แฟร์นะเอาอาหารลาวและอาหารกัมพูชาที่เป็นแค่อาหารประจำชาติท้องถิ่น ไปเปรียบเทียบกับอาหารไทยที่เป็นอาหารระดับนานาชาติ อาหารไทยจะมี 2-3 เมนูที่ได้รับรางวัลอันดับต้นๆของโลกทุกปี ทัศนคติของชาวอินโดนีเซียท่านแรกครับ อาหารลาวกับอาหารกัมพูชาหน้าตามันเป็นยังไงไม่มีเจตนาจะดูถูกนะแต่ไม่รู้จักจริงๆ แน่นอนอาหารไทยใครๆก็รู้จักผัดไทยต้มยำกุ้งแกงเขียวหวาน ล้วนเป็นเมนูที่หลายคนเคยกินและคงไม่ผิดหวังกับรสชาติ ท่านต่อไปครับ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาหารไทยค่อนข้างจะมีชื่อเสียงมากกว่าอาหารชาติอื่น ดังนั้นไม่ควรเอามาเปรียบเทียบกับอาหารลาวและอาหารกัมพูชา ซึ่งแทบจะไม่มีใครรู้จักยังต้องใช้เวลาพัฒนาอีกนาน ท่านต่อไปครับ คิดว่าอาหารลาวกับอาหารกัมพูชาน่าจะมีความคล้ายกับอาหารไทย เหมือนอาหารอินโดนีเซียและอาหารมาเลเซียที่ได้รับอิทธิพลซึ่งกันและกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่อาหารไทยมีวิวัฒนาการดีกว่า จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ฉันว่าอาหารลาวและอาหารกัมพูชาน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากอาหารไทย เพราะในอดีตประเทศไทยเคยปกครองทั้งสองประเทศนี้ แต่เมื่อมีเอกราชทุกประเทศต่างก็มีพัฒนาการที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งประเทศไทยทำได้ดีกว่า ทัศนคติของชาวมาเลเซียท่านแรกครับ มันคือเรื่องจริงที่อาหารลาวและอาหารกัมพูชารสชาติแย่กว่าอาหารไทยเพราะเคยกินมาแล้ว แต่ก็ไม่เห็นด้วยที่อังเคิลโรเจอร์พูดผ่านรายการอย่างนี้ คนติดตามคุณ 8 ล้านกว่าคนส่วนใหญ่คงคิดตามคุณไปแล้ว ท่านต่อไปครับ อย่าว่าแต่อาหารลาวกับอาหารกัมพูชาเลยแม้กระทั่งอาหารมาเลเซียยังสู้อาหารไทยไม่ได้ ในเรื่องชื่อเสียงและความนิยม ส่วนเรื่องรสชาติมันขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลสำหรับฉันคิดว่าอาหารไทยรสชาติดีกว่า ท่านต่อไปครับ อาหารจะอร่อยรสชาติจะดีหรือไม่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำบอกเล่าต้องลองกินเองเท่านั้นถึงจะบอกได้สำหรับฉันเคยกินอาหารของทั้งสามชาติมาแล้ว ก็คงต้องพูดเหมือนกับอังเคิลโรเจอร์ ทัศนคติของชาวสิงคโปร์ท่านแรกครับ ไม่เคยกินอาหารลาวและอาหารกัมพูชาเคยกินแต่อาหารไทย และรู้ว่าอาหารไทยได้รับความนิยมสูงในสิงคโปร์ มีร้านอาหารไทยในสิงคโปร์มากมายที่เป็นระดับ 5 ดาวฉันและครอบครัวไปกินเกือบทุกอาทิตย์ ท่านต่อไปครับ อาหารมันคือวัฒนธรรมที่มีวิวัฒนาการได้ถ้าได้รับการพัฒนา และอาหารไทยก็ผ่านจุดนี้มาแล้วถึงได้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ส่วนอาหารลาวและอาหารกัมพูชายังคงเป็นแค่อาหารประจำชาติท้องถิ่นไม่สามารถเปรียบเทียบได้ นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวอาเซียน ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ